จีจีดูแผนที่ก่อนพอโค้งตัวเอสต่อเนื่องเสร็จตามด้วยโค้งหักศอกจะทำให้ความเร็วเธอตก เธอต้องเอาชนะโจทย์นี้ให้ได้และทำความเร็วให้ได้มากที่สุด
ครับ รับทราบ
จีจีจำไว้นะชนะหรือแพ้ไม่สำคัญขอให้ปลอดภัยไว้ก่อน
ครับ
เอ้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แค่โค้งแรกก็จะไม่รอดแล้วมือใหม่ชัดๆ
นี่เป็นครั้งแรกบนสนามมืออาชีพของเขาอ่ะ
อ๋อ
เอ้ย
แปลกแฮะทำไมพยัคฆ์อัคคีถึงเร่งไม่ออกกันล่ะ
แย่แล้วทำไมถึงเร่งไม่ขึ้นเลยล่ะ
หารถมีปัญหาแน่จีจีเข้าพิษด่วน
ฮะ
โอเคไหม
ผมโอเค
ไม่ได้ถามเธอถามถึงรถต่างหาก
เอ้า รถเหรอ พอผมหักซ้ายมันก็สั่น พอหักขวามันก็ พอผมเบรกมันก็อ้าย
หา เฮ้ย
นี่เดี๋ยวนะ รถนายมันไม่ค่อยได้สมดุลนะ
อะไรนะ
เอ๊ะ
หน้าซ้ายมันยกนะ
เอ๋เป็นไปได้ยังไงอ่ะเมื่อเช้ายังโอเคอยู่เลยอ่ะ
ก็ผมบอกแล้วไงว่าให้จ้างรถลาก
เออ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้พอก่อนแล้วมาแข่งวันหลังนะ
ฮะมือใหม่ก็คือมือใหม่
ฮะ ไม่ ผมจะพิสูจน์ความเก่งของผมให้เขาเห็น
รถนายแค่เลี้ยวยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำ แล้วจะทำยังไง
ฮะ เฮ้ย
เย้ย
เฮ้ย ฮะเฮ้ย เรียบร้อย
ฮะ
เออ
เฮ้ย